สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมาอัปเดตรถนะคะ ที่เข้าใหม่เป็นคันนี้เลยนะคะ TOYOTA CAMRY เครื่อง 2.0 ตัว G นะคะ ปี 2017 ราคาคันนี้นะคะ ตั้งขายนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 660,000 บาทนะคะ แต่ลูกค้านะคะ ซื้อกับเอิญนะคะ ลดไปเลย 9,000 บาทนะคะ ราคาคันนี้ลดเหลืออยู่ที่ 660,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ รอบๆคันเลยนะคะ แต่ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ เพียง 129,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง พาไปชมรอบคันกันเลย สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ 4 ดวงอยู่ด้านในนะคะ รูกลมๆแบบนี้เลยนะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ เงาๆพร้อมโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลาง นี่ทะเบียน 8กไก่รเรือ 4270 นะคะ คันนี้ป้ายกรุงเทพนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 2 จุดเลยนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ตัวรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เข้ามาเดิมๆนะ มีแค่ล้างรถด้านนอกอย่างเดียวนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมแม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ หัวน็อต5รูนะคะ ตัวแม็กนะ ไม่มีร่องรอยการชำรุดนะคะ หรือว่าเคยเกยฟุตบาทนะคะ อันนี้ไม่มีนะ ตัวนี้นะคะ ได้ในส่วนของยางใหม่ปี 2021 สัปดาห์ที่ 39 ด้วยเลยนะคะ บอกเลยว่าได้ยางปีใหม่เลยนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ Toyota VVTi-W นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ติดฟิล์มมาให้ลูกค้าเรียบร้อยรอบคันนะคะ มาพร้อมกับตัวคาดด้วยโครเมียมนะคะ รางยาวของตัวกระจกนะ โครเมียมเงาๆเลยบอกเลยการออกแบบดีไซน์นะคะ รถระดับผู้บริหารแบบนี้นะคะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน กระจกเดิมหมดเลยนะคะ มีโลโก้ Toyota แบบนี้นะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่2นะคะ เป็นยางปี 21 เช่นเดียวกันนะคะ สัปดาห์ที่ 39 แม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อต5รูแบบนี้เลย นี่ ไฟท้ายด้านหลังของคันนี้นะคะ มาพร้อม LED นะคะ ตัวด้านหลังนะคะ มีไฟเบรกไฟถอยนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย มีโลโก้ของ Camry นะคะ เป็นเครื่อง 2.0 ตัว G นี่ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัว D4S เลยลูกค้าที่หาอยู่นะคะพลาดไม่ได้แล้วนะ คันนี้ปี 17 ด้วย มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ แบบจุใจไปเลยนะคะ 4 ตัวนะคะ ด้านหน้า 2 ตัว ด้านหลัง 4 ตัวไปเลยนะคะ นี่ ด้านหลังของคันนี้นะคะ ถือว่าออกแบบดีไซน์มาได้เดิมๆเลยนะ ลูกค้าที่หาอยู่นะ รถสภาพเดิมๆสวยๆนะคะ คัดเกรดมานะคะ ต้องแนะนำเลย ยางเส้นที่ 3 นะคะ ก็เป็นยางของ นี่เลย ปี 21 นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ หัวน็อต5รูนะคะแบบนี้เลย กระจกเดิมหมดเลยนะคะ ที่เปิดประตูรถนะคะ2ขีดนะคะ สามารถล็อกรถได้เลยนะคะ อันนี้กุญแจอยู่ที่เอิญนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ปลดล็อกแบบนี้นะคะ โลโก้ทั้งสองฝั่งอยู่ครบนะคะ ตัวยางทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นยางปีเดียวกันนะคะ สัปดาห์ที่ 39 เหมือนกันเลยนะคะ ปี 21 เหมือนกันเลยนะคะ ที่สำคัญแม็กเดิมแท้นะคะ ทั้ง 4 เส้นหัวน็อต5รูนะคะ มีหมักแต้มสีจากโรงงานนะคะ ติดตั้งมาให้อยู่ครบเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานรถระดับผู้บริหารนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในของตัวรถกันเลยพาลูกค้านะคะมาชมภายในกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของกระจกออโต้หมดเลยนะคะ ที่เป็นทั้ง 4 บาน ระบบไฟนะคะเป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเซตเบาะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 2 นะคะ ก็สามารถเซตได้เลยตัวนี้นะคะ ภายในเป็น two-tone สีดำตัดสีเบจพร้อมกับโครเมียมเงาๆแบบนี้นะคะ กระจกนะคะ ปรับออโต้เลยนะ ลูกค้าได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะคันนี้ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วย แล้วก็ตัวกันลื่นนะคะ มีตัว BSM นะคะ แล้วก็ตัว P ด้วยนะ คันนี้นะคะ มาพร้อม Engine Start ด้วยนะคะ ควบคุมการใช้งานได้คุ้มมากๆนะคะ บอดี้ด้านในคันนี้เดิมๆนะคะ ตัวรถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สามารถตั้งทริปได้ด้วยนะ เซตได้นะ ตัวนี้เลย คันนี้นะคะได้วิทยุนะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ แอร์ปรับออโต้ มีตัว ม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ถุงแล้วนะคะคันนี้นะ มาพร้อมกับตัวด้าน ข้างของตรงคอนโซลนะคะ เป็นลายไม้นะคะ แบบนี้เลยนะ มีในส่วนของที่วางแก้วให้ทั้งสองฝั่งนะคะ สามารถในส่วนของตัว นี้ได้เลยนะ ตัวนี้ก็ชาร์จแบตได้นะคะสำหรับตัวนี้ก็สามารถวางแล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะ ถือว่าสะดวกสบายฟังก์ชันคันนี้ครบเครื่องเลยนะ ที่สำคัญราคาก็ถือว่าถูกเลยค่ะ ที่อิงไหล่นะคะ ก็จะเป็นหนังเทียม เช่นเดียวกันพื้นที่การเก็บของนะคะ กว้างมากๆนะคะ ที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆ ข้อดีของรถ Camry นะคะ ก็คือตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ คู่กันเลยนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ มาพร้อมกับเพดานด้านบนนะคะ ที่มีในส่วนของตัวไฟ2แผนที่เปิดพร้อมกันก็ได้ แล้วก็มีในส่วนของตัวที่ใส่แว่นตา ที่บังแดดนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกนะคะ สามารถที่จะเป็นออโต้เวลาเลื่อนปิดเปิดนะคะ ลูกค้าขาทางด้านคนขับแล้วก็คนนั่งเลยนะคะ ในส่วนของตัว Airbag นะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ทุกจุดคอนโซลไม่เคยโดนรื้อนะคะ ลายไม้นะคะ อยู่แบบนี้แบบเดิมเลยนะคะ ตัวรถสภาพด้านในเดิมๆคู่มือก็มีนะคะคันนี้นะ นี่ โครงสร้างนะคะ แผงประตูรถนะคะ เดิมๆเลย ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ สภาพตัวรถเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน ถัดมานะคะ ดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่า รถล็อกนั่นเองนะคะ โอเคปลดล็อกแล้วนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ลูกค้าค่ะ สำหรับด้านหลังมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีในส่วนของที่อิงไหล่ให้กับลูกค้าด้วยเลยนะ ให้ลูกค้าดูโครงสร้างตัวรถนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าตัวรถสีเดิมนะคะ ไม่เคยโดนสาดสีมาอย่างแน่นอน นี่ ทุกอย่าง body เขาเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เพราะว่าตัวนี้นะคะ ได้ในส่วนของรถระดับผู้บริหารที่มีพื้นที่การนั่งกว้างมากเลยนะ นี่ มีที่เขี่ยบุหรี่ให้นะคะ มีม่านข้างนะคะ ติดตั้งมาให้นะคะ เดิมๆเลยนะคะ ม่านบังแดด ติดตั้งมาเรียบร้อยเลยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังก็มีในส่วนของตัวม่านไฟฟ้าด้วย เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า สำหรับด้านหลังนะคะ มีพื้นที่ในการขนของนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้นะคะ 3-4 ใบใหญ่ๆเลย มาพร้อมกับเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างของด้านหลังนะคะ ก็เป็นเดิมๆเลยเช่นเดียวกัน มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ฝากระโปรงรถเดิมๆนะคะ กดไปต้องมีรอยเล็บแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวนี้นะคะ ที่มันแยกตัวโซนซีลนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าตัวรถนะคะ เป็น ตัวรถเดิมๆเลยนะ กระจกก็เดิมหมดด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมเลย ตัวนี้สามารถเปิดทะลุนะคะ ที่มาหยิบสัมภาระหยิบของได้เลยนะ นี่มียางอะไหล่คู่มือแม่แรงนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ด้านล่างนี้เลยนะ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ หรือว่าอยากจะสั่งซื้อออนไลน์นะคะ ก็ได้เช่นเดียวกัน ของเอิญมีจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์นะคะลดเหลือแน่นอนนะคะสำหรับ Camry ปี 17 คันนี้นะคะ ออกรถ0บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถ 0%ฟรีดาวน์นี่โครงสร้างประตูรถนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ สีตัวรถนะคะ ก็สีเดิมไม่เคยกลับสีนะ ทุกอย่างเป็นรถแบบเดิมๆ สภาพเดิมๆ รถมือเดียวคัดสรรเกรด A มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถัดมานะคะ เรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ นี่ โครงสร้างตัวรถนะคะ เดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆรูกลมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นและมั่นใจนะคะ ว่าไม่เคยชนหนักมาอย่างแน่นอน โครงสร้างเดิมไม่เคยกลับสีนะ ทุกอย่าง body เขาเดิมๆหมดเลย ได้ไปนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวรถนะคะ เดิมๆจริงๆ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถระดับผู้บริหารนะ แล้วบอกเลยนะคะว่า FC ช่องเอิญนะคะ ลูกค้าชอบ Camry มากต้องบอกเลยนะ ต้องบอกเลยว่า Camry เข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าขา นี่ สวยๆ สภาพนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้ให้ลูกค้าดูกันค่ะลูกค้านะคะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง Toyota VVTi-W นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์นะคะ ที่เป็นเครื่อง 2.0 นั่นเองนะคะ เครื่อง 2000 นะ ลูกค้าขาโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะคะ มาร์กแต้มสีนะคะ จากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ แบบนี้เลย โครงสร้างด้านในนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่นะ นี่ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะคะ ว่าโครงสร้างรถนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ หัวน็อตของฝากระโปรงรถนะคะ ก็เป็นหัวน็อตเดิมๆไม่เคยถอดเลยนะ นี่หัวน็อตเดิมๆไม่เคยถอดนะคะ ที่สำคัญมีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คลูกกลมๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างตัวรถเป็นโครงสร้างเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่เคยถอดนะคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยจริงแล้วก็กริบจริงนะคะ นี่ลูกค้าค่ะได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้ นี่ให้ลูกค้าดูนะ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยถอดนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ตัวรถไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน บริษัทเปิดมาหลายปีนะคะ คัดรถเกรด A คัดรถสวยมาให้ลูกค้าเลย น้ำมันเครื่องถือว่าใสนะคะ กิฟเลยนะ แต่ว่าก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ หรือว่าทำเรื่องซื้อรถกับเอิญนะคะ ถ้าซื้อกับเอิญนะคะ เดี๋ยวเอิญเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะ มาพร้อมกับทำสปารถให้ลูกค้าด้วยเลยนะ คันนี้นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงรถก่อน สำหรับลูกค้านะคะที่อยากซื้อรถกับเอิญคันนี้นะคะ ถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ย 4 ปีนะคะ เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะคะ 4 ปี 5 ปีอยู่ที่ 2.99 6 ปีอยู่ที่ 3.89 นะคะ สูงสุดได้ถึง 84 งวดไปเลยนะคะ 48 งวดนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.29% เท่านั้นนะคะ ผ่อนยาวๆ ผ่อนถูกๆได้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถระดับผู้บริหารไว้ใช้งานนะ ต้องแนะนำคันนี้เลย เพราะว่าคันนี้นะ คุ้มแน่นอนนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆหลายปีเลยนะคะ ลูกค้าที่หาสเปคนี้อยู่นะคะพลาดไม่ได้แล้วนะคะสำหรับปี 17 คันนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากออกรถคันนี้นะคะ เตรียมเอกสารอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ เอิญมีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งให้นะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ทั่วประเทศไทย 77 จังหวัดนะคะ นอนรออยู่บ้านได้เลยนะ ลูกค้าขาคุ้มจริงคันนี้ สนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร 0971693884 แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอิญด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะ ตัวรถเข้าใหม่ให้ลูกค้าชมเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าพร้อมก็โทรมาได้เลยนะ คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ